ทำท่ามีโรงทานโอ้โหมากันพลึบ
ไม่ดีเพราะแต่สอนให้คนมันคิด
อ่า
มึงคิดไม่เป็นก็ตามใจมึงเถอะ
แต่
สอนแบบพระเทศ
อือ
แล้วก็ติดกันเทศได้เงินทองพูดเพราะโอ้โหได้เงินทองกลับวัดติดกันเทศบอกกูว่าได้พระติดกันเทศกูไม่ได้ติดกันเทศเทศออกไปมึงคิด
เออ
ทำดีต้องบอกอะไรซ้ำแซะทำดีต้องบอกอะไรซ้ำแซะทำก็ทำสิวะ
เนาะ อืม อยู่ที่ศรัทธา
ต้องเรื่องเยอะทำไมนักหนา
ถ้ามีศรัทธามันก็นั่นแหละ
ปล่อยเลย ปล่อยปล่อยไปเขาทำเอง กูทำดีไม่ใครต้องมาบอกอะไรกูทำแซะอะไร แต่ทำชั่วเลยคอยบอกกูหน่อย พ่อนี่ไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีก็เลิก จะแก่ตายหายกูไม่รู้จะทำดีกูโหเต็มทีแล้ว ชั่วมันทำง่าย
ตัวทำง่าย
มันต้องรับผิดชอบไงไอ้ดีมันต้องรับผิดชอบทำแล้วมันต้องรับผิดชอบ ดีถ้าทำแล้วไม่รับผิดชอบมันก็ไม่ดีมันต้องทำแล้วต้องรับผิดชอบ
อืม
มันต้องมีระเบียบฝึกตัวเอง ฝึกเหมือนกับ คนไม่ตามใจตัวเองคล้ายๆเป็นคนเจ้าอารมณ์จึงไม่ได้เจ้าอารมณ์มันเป็นสัจจะของชีวิต
เอาเนาะเป็น
ทำอะไรก็ทำให้ได้อย่าไปทำแบบทิ้งที่กว้างๆไม่ได้หรอกทำที่กว้างเห็นแล้วมันด่าเลย
ก็เป็นนิสัยของคนนะเนาะ
ไม่รู้นิสัยต้องถูกแปลกคนว่ะ มาทำในวัดในวาทำในวัดกูเห็นมันด่าไม่ว่ามึงเป็นใครกูก็ด่า
เทศสอนคุณมาศด้วย
คนตรง
สอนนักธรรม
ๆอ่า
แล้วก็ส่งไปให้ผมโมฟังโดน <laughs> สารวัตร <laughs> ไอ้ฟังไม่ดีก็หาว่าดุด่า
เออเดี๋ยว
นี่เครือข่ายของผมนะที่รู้ๆเราหลายคนนะ
มันมีน่าจะเป็นสายชนแดนเนี่ย พ่ออะไรที่จัดรายการสถานีวิทยุอยู่อะเคยเขาเคยไปวัดสะโบดบ่อย
ตัวนี้ขึ้นมา
อยู่ทางสายชนแดนนี่แหละ จัด วิทยุ เดินเล่นไหมล่ะคุณวัน เนี่ยลมลื่นนี่นี่นี่เลาะไปเนี่ยมีน้ำตก
โอ้ยกินนั่งเย็นสบายเลย
นี่เลยขึ้นไปจะมีน้ำตกนะแต่ตอนนี้มันไม่ตก <laughs> มันต้องตกมาพร้อมฝนน่ะ
ตกตอนฝนตก
<laughs> ถ้าฝน
ต้องรอให้ฝนตกอ่ะ
ฝนตกลำนอง ไหลนี่นะลงมานี่นะ
ถ้า ถ้ารถคุณวันเอามาก็ขึ้นได้รถผมขึ้นไม่ได้แต่รถแกเราขึ้นได้
ทาง
<laughs> แกสี่ประตูแกขึ้นได้
เรือกระบะ เก๋งผมมันต่ำซะต่ำกว่าของท่านสิทธิชัย
รถจางรถเก๋งก็ต่ำ
มันโหลดอะเด็กมันโหลด